แจ้งพี่น้องประชาชนข้อมูลล่าสุดในตอนนี้สถานการณ์ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับทางปลัดของกระทรวงสาธารณสุขได้มีการเปิดเผยว่าเกี่ยวกับฝุ่น pm สองจุดห้า ทำผู้ป่วยทางเดินหายใจพุ่งไปที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าคนแล้วนะครับซึ่งล่าสุดสัปดาห์เดียวผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คนทางด้านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทางสธ.ได้กล่าวถึงกรณีหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก pm สองจุดห้า ของประเทศไทยในขณะนี้นะครับตอนนี้สูงเกินค่ามาตรฐานในระดับที่มีผลกระทบต่อสุขภาพในหลายพื้นที่ว่าข้อมูลเฝ้าระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับพบผู้ป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศรวมอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบหก รายโดยที่สัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รายและกลุ่มโรคที่พบสูงสุดซึ่งก็ได้แก่กลุ่มโรคทางเดินหายใจกลุ่มโรคผิวหนังอักเสบและกลุ่มโรคตาอักเสบนอกจากนี้ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพของตนเองเป็นพิเศษโดยที่ลดระยะเวลาหรืองดออกนอกอาคารโดยที่ไม่จำเป็นหากว่าออกนอกบ้านก็ขอให้สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นงดการออกกำลังกายกลางแจ้งโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงซึ่งก็ได้แก่เด็กเล็กผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคทางเดินหายใจและโรคหัวใจอยู่ในบ้านปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดหากว่าทำห้องปลอดฝุ่นได้ให้อยู่ในห้องปลอดฝุ่นสังเกตอาการเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวหากว่ามีอาการรุนแรงก็อย่างเช่นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็ขอให้รีบพบแพทย์นี่ก็เป็นที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ระวังและดูแลสุขภาพของตนเองในช่วงนี้สถานการณ์หนักจริงๆฝุ่น pm สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานไปเยอะแล้วนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ